ไปดูเรื่องร้อนๆฮอตฮอตของคุณลิซ่า Blackpink
แต่เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดี
ใช่เป็นเรื่องที่ดีค่ะ คือตอนแรกเขาพาดหัวมาว่าแบบว่าลิซ่า Blackpink สร้างเรื่องดิฉันก็เลยตกใจ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เนี่ยความร้อนแรงทะลุโลกมอบให้เธอคนนี้คนเดียว คุณลิซ่า Blackpink เพราะว่าล่าสุดนะคะ มีการจัดอันดับขึ้นมา แล้วก็ปรากฏว่าเธอทุบสถิติ ศิลปินหญิงคนแรกที่กวาดยอดวิวบน TikTok กว่า 1 แสนล้านวิว
ครับ
โดยที่เธอไม่ได้มี Account TikTok นะคะแต่เป็นยอดวิวผ่านแฮชแท็กสำหรับน้องลิซ่าค่ะ
อืม
เคยถูกลงบันทึกใน Guinness World Record ซึ่งเป็นหนังสือบันทึกสถิติโลกครั้งแรกเมื่อปี 2021 ได้ถูกบันทึกลงใน 2 สถิติในปี 2021 แล้วในปี 2022 ก็กวาดไปเรียบถึง 5 สถิติใหญ่ด้วยกันนะคะ คือตอนนี้ฮอตมากค่ะ หลาย ๆ แบรนด์ดังทั่วโลกรุมแย่งตัวให้ขึ้นแท่น Global Brand Ambassador ไม่มีพักเลย